อุ้ย
ทัน
ใจเย็นๆมันยังไม่มุดเลยให้มันดึงมุดรุดไปก่อน เจเจสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
เหนื่อยมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ช่องหมานๆอีสานม่วนนะคะ วันนี้เรามาตกปลานะคะที่หางเขื่อน ของมหาวิทยาลัยจุฬานะคะ ที่ชุมชนของเราด้านหลังเนาะ
แม่แม่แม่สีเหลืองสีเหลือง
ประมาณว่าปลากินดีดีเนาะพี่น้องเนาะอืมตอนนี้เราลุ้นกันนะคะ ตกตรงนี้มันเป็นพงป่านะ คนอีสานก็เอิ่นพงป่าเด้อพี่น้องเด้อ นะติดตะลิงเลยเนาะค่ะเนาะเป็น
แม่ดึงผิดคันเปล่า
เออแม่นว่ะ <laughs> ลุ้นตอนนี้ มันก็มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเข้ามานะคะมัน
มั่วหมด
มันเป็นอะไรที่ลุ้นมาก เดี๋ยวเข้ามาลุ้นซอยกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ตกปลากับหมานๆอีสานม่วนเฮา สิได้
ส่งส่ง
เออ
ส่งยาวๆ
ตอนนี้ปลากินดีคักพี่น้อง แดดก็ฮ้อนฮ้อน <laughs> แต่ปลาก็กินดีดีแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ ตกมาได้จักประมาณสองชั่วโมงกว่าแล้วแหละแต่ว่าแห่ง ตรงนี้มันเป็นพงป่าเนาะมันมันอีสานม่วนมามากันมาตกตกตก <laughs> ตัวบักใหญ่พี่น้องเห็นบ่ ว้าย พี่นะพี่น้องจ๋า ข่อยเกือบดึงบ่ทันข้าแต่เมาม้อยหมูเจ้าฟังอยู่ ใครอยู่คูบเบ็ดท่านเอาน้องเจปลดปลาให้แม่เอาเอาเบ็ดลงก่อนลูก ปลดปลากำดีๆเด้อตัวใหญ่อยู่เด้นี่ครับกำดีๆกำให้แพงมัน งับเขามือเฮามันจังสิบ่ได้ซิด เออ เฮียยังบ่หั่น
ยังอยู่
โอ้ย ยังแบบนี้บ่
สีเหลือง
โอ้ยกินเบิดสู้โตแล้วพี่น้องเด้อบาดนี่มามามาเอาว่างซะก่อน
สีเหลือง
โอ้ยโอ้ยกอแขนเถื่อข่อยพี่น้อง ตายแล้วตายแล้ว <laughs> ดึงแม่มหลุดละ เอาวะวางลงพื้นแม่จับบ่ได้แบบนี้ วางลงวางลงเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาใส่ถุงกันเด้อจ้าพี่น้องโอ้ย สี่แล้วจ้ามันบ่ได้มีขากล่องมานำเนาะพี่น้องเนาะ
เงียเบิดอ่ะกินจนเงียเบิดอ่ะ
มันมีขากล่องมานำกะ อาจสิไล่ตาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ลำบาก
แต่ว่ารับประกันว่ามื้อนี้ ม่วนซื่นโฮเซลแน่ๆกับมันมันอีสานม่วนมื้อนี้
มวนซืนโฮเซล
กินแล้วนั่นหามันกินแล้ว
อันนี้
ขั้นสีเหลืองนั่นน่ะนะ
แม่ก็ดึงตัว
วายแม่พันกอเงียอยู่เด้แม่
เอาไว้ก่อน
โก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 
ใส่แมงเบิดเลยประเทศกูขี้กันเบ็ดแล้ว
เอา
มา
เรามันได้ตัวใหญ่ดีเอาไปฟังพุ่นก็ได้ เมื่อกี้แม่ดึงตรงไหนวะ
ตรงนี้เฮือไม่นี่
แม่นบอกติเออเออเออแม่นแม่น
มองกลางอ่ะ
แม่ก็ลืมอันนี้ขึ้นยิงแท้ไม่เงียบบ่เลยติว่าแล้ว ชบ มันเป็นผงป่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเงียหล่อนบ่ล่ะลูกล่ะ
ได้แล้ว
เงียหล่อนแล้วแกกแสกเลย ภาษาลาวละคำเงียหล่อนแกกแสกนะคะพุ้ยขี้กระเดียนก็ปากพุ้ย มาอย่าง เออนั่นแหละลูกนั่นแหละลูกอ่ะเพีย ป่ามันบ่อนอยู่ในป่าที่เห็นบ่ อาสิไล่ตาแน่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี จ๋า ลืมข้าวว่ามาตกป่าเนาะเวียงกล้องไปเวียงกล้องมา <laughs> ก็ได้ตัวใหญ่อยู่ประมาณสามสี่ตัวเนาะค่ะพี่น้องจ้ะก็บ่ถึงกับใหญ่ดอกแต่ว่า
สามตัว เอา เอา เอาไป
ปลาแม่น้ำเพิ่นอ้วนตัวจ้ะ สี่ตัวอ้วน ก็ยังละหำโอ้เอาลงเลิกหลาย
อ๋อปอกคนใหญ่มาหอดแล้ว
เอาลงเลิกหลายเป็นสันน่ะ
ตัวใหญ่หลายว่ะ
แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อเช้าฝนตกเด้ สระบุรีเฮาฝนตก สวยๆมาจังไรจังว่าแดดออกวะนี่แม่เออแดดออกแล้วก็เลยพากันแบกเบ็ดมาตกปลาพี่น้องจ้า
ตกอยู่บ่มื้อเช้า
ตกตัวฝนตกตอนเช้ามัน มึงไงนอนกองก้นก็จอดอยู่
เนี่ยถ้าเบิ่งรถปะ
เออ ถ้ามันกอกะดึงขึ้นทุ่นมันนะลูกอย่าเอาเอาลงเลิก
ออกแล้ว
แดดฮ้อนบักคักเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เขาก็ใจจดใจจอเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปลากะ มา กินเบ็ดบ่ขาดสายเนาะค่ะพี่น้องมันก็เฮ็ดให้เฮาม่วนซื่นโฮเซลไปนำ
มันสูงแซ่
<laughs> ที่แรกก็ว่าสิไปตีเหยื่อปลอมได้พี่น้องแต่ว่าแห่งพอดี ขุดขี้กระเดียนไว้แล้วก็เลยว่าเออตั้งใจว่าสิมา ตกเขื่อนก็เลยว่าเออมากันมาวังสิบโมงมาสวยๆนี่แหละกินแล้วพี่น้องกินแล้วกินแล้ว กินแล้วจ้ากินแล้วกินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้วกินแล้วเดี๋ยวสิ ขยับกล้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะสิได้ลุ้นๆน้ำกัน ปลากินเบ็ดนี่ตื่นเต้นเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งทุนน้ำกันนะคะ ได้ลุ้นน้ำกันเจขั้นปลาผุนกินแล้วได้อลูก
ของแม่คือบ่เอาโลด
เอาก็ยังว่าทายให้ หมู่เพิ่นเบิ่งน้ำแน่เพิ่นก็อยากเบิ่งเวลาปลากินเบ็ดเนาะอืม เดี๋ยวค่ะ กินพร้อมกันได้พี่น้อง
สามขั้นเนาะ
อืม โอ้ยเงียรุดแล้วฮัม ก็ไม่ดูลูก อันนี้ก็ว่ามันเบิดละบ่นี่เงียบเงียบเนี่ย น่ะ จบ อึดอึด ก่อเงียน้ำมาท่านเด้อพี่น้องว้าขึ้นใส่หลายเด้อบักหำเสียวปลาคอใหญ่เตะ มา อยู่มุมนี้แล้วปลาคอใหญ่ฮะนะ <laughs> คือเบาเลยวะ <laughs> ข่อยก็เป็นแนวไทยเลยได้อพี่น้อง
เอาเร็วๆ เอาแม่เอา
จวบไปมุมพุ่นดีกว่า
เอาเร็วๆ ยุ่งหลัง
ปล่อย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 
ป่าบ่วะป่าบ่วะ ไปเดี๋ยว
ปลาว่าได้ดึงขึ้นไปดึงมันก่อนน่ะ ใจห้อนเนาะโอ้ยหามเอ้ย
ก่อนสิย้อนเข้าปาก
นั่นโอ้โอ้ยโอ้ยพี่น้อง โอ้ย <laughs> โอ้ยมันลอยดึงทีเจ
มันดึงกระชากแขนหนูจะเสียง
ป้า พี่น้อง ปังแยงบัก ผู้ใดหัวหลอกกูวะ เต็มหน้าจอโทรศัพท์เลยจ้าพี่น้อง โอ้
แม่เสียหนูไปว่าป่ามันกินแม่บ่เสียหนู
พูดอะ เฮ้ยตัวนี้เกือบโลเลยจ้าพี่น้อง เกือบกิโลเกือบกิโล เออมุมนี่แหละเอาเอาเบ็ดคามไปอีกลูก เดี๋ยวปลดปลากันได้พี่น้องนะ แมงมาปลดซอยแม่เด้อเดี๋ยว เหยียบไปโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยว ขออนุญาตใส่มือที่สามเด้อพี่น้องเด้อ ปลดปลามือหนึ่งจับกล้อง โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มือแรกได้กินต้มปลาพี่น้อง เต็มมือเลยโอ้ย
อุ้ยอย่าฝ่าแต่โซ่ที่กล่องเลยหลุดมือปัด
ไปอยู่ในกระชังซ้ำซะดีๆ นั่นดี นี่ไงอันนั้นว่าคือได้ยินเสียงคนเว้าว่าซั่น <laughs> ก็คนก็เว้าตัวเนาะคนมาสิดเบ็ดแม่ไง <laughs> ข่อยก็ได้ยินเสียงคนเว้าว่าซั่นว่า
ได้สดบ่
แม่น
แม่แม่แม่เข้าเหลืองเข้าเหลือง เดี๋ยวเอาอีกก็ได้
กินเบิดสุขัน กินเบิดสุขันเด้อพี่น้องเด้อปลา ฝ้าวลงทางนั้นไปยังมันในปลาตัวใหญ่ไหมฮัม
แป๊บนึง
เฮ็ดซ่าเลยแม่ลูกเอ้ยปลามันเข่าแล้วมันจะได้กินตัว
อ๋ออ๋อ
ฝ้าวลงปล่อยทิ้งไว้นี่แหละเอาลงฟังพุ่นน่ะ ปลาใหญ่มันเข่าฟังพุ่น
ได้เลย เอายับไปทั้งพูน
ได้อยู่
ไม่เอายับไปทั้งพูนไป โอ้ยเอามาเก๋ไก่
ปลากำลังกินเบ็ดมึงเสียกูขยับเอียงหำ เขาสิมาแย่งเฮาน่ะเห็นบ่ มัน จ้าพ่อได้ปิ้งนี่แหละสามนิ้วสี่นิ้ว บ่ได้ลงน้ำเลิกบ่ค่อยมีปลาใหญ่ดอก นั่นนั่นสีเหลืองกินแล้วล่ะ เอาลงไปกลางๆอะไรแล้วมันก็เข้ามาลูก เออนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ดึงเอง ดึงรถปลาน้อย สองนิ้วสามนิ้วก็เอามันโลดว่าแต่มันทอดได้แต่ปลาซิวตัวน้อยดอกมันกินได้ <laughs> พวกเจ้ามาหาหน่อไม้ติ มาสิเด็ด เอาคือเห็นขี่เรือเข้าไปข้างในจุ่มเลยสัน พุ่นตีนเขาข้างในพอหนาเคลื่อนพอ
คนละคน
โอ้พวกเจ้ามาเมื่อกี้นี่ติ โอ้
หนาขึ้นครับปลาแง่ขึ้น
เขาขี่เขาอยู่ในพุ่นสองคน
ย่างเลย
สามคนสี่คนพุ่น ผู้ชายผู้หญิงสองคู่นะเข้าไป ขี่รถหมุนเข้าไปเนี่ยนะซ้ายมือน่ะ ตอนแรกเขาก็ว่าสิเข้าไปพูดแล้วเขาบ่รู้ว่าเขาไปได้ <laughs> ก็เลยพาลูกตกอยู่แถวนี้ก็เลยเออตกแถวนี้ก็ได้ดอกสะดอก สีเหลืองดึงเลยได้หำ
เห็นอยู่
เดี๋ยวให้มันบุบซะกันว่าเป็นหยังดอก ขาดหลายดวงแล้วมองนี่เบ็ดข่อย ยักมาใหม่ตัวนี้ ปลามันดึงลงแต่ มีมีแต่เหอะน้ำ อืมน้ำมันจะต้นน้ำแทง
โอ้ย
มันก่อมันก็ซับพ่อมันกินมาได้หรอไหม แต่ซุ่มเขาเจ้าบ่ย่านน้ำเขาเจ้าก็ลงแซ่เคืองข้อข่อยย่านข่อยบ่กล้าลง ข่อยนักขี้กระเดียมหาเทียนมีอีกระปิง แจ้งเทียกัดฮ้อนฮ้อนก็ลงจุ่มอยู่ดอกบ่ลงเบิดมือย่าน <laughs> ส่วนมากก็นั่งขางขางเอาสิล่ะ เพื่อนเพื่อน มาตกปลานะคะ โกหกสักนิดก็ไม่บาปหรอกเนาะ กลัวเขามาแย่งตกปลา <laughs> พี่น้อง <laughs> คันบอกว่าได้ปลาตัวใหญ่เขาสิมาตกน้ำเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บอกว่าได้ตัวน้อยสองนิ้วสามนิ้ว
ก็ต้องห่วงไม้ไว้
แมน
แล้วไม้แตก
สีเหลืองไปแล้วเด้อหำ
หรือปล่อยมันหลุดให้มันดึงหัวซักกระเทียม
แมน ตัวใหญ่ๆ
คือคือหนูดึง ดึงถอยหลังมาใช้ปลาพอกินตึกลงสวน
แม่มาเมื่อนั้นบ่ได้ตัวใหญ่แบบนี้เด้หำ
อืมฝีมือเนาะ
แม่มาเมื่อนั้นได้หาหานิ้วหนึ่งเด้อันนี้ได้แบบเครื่องโลเลยอะ
หนูฝีมือเนาะแม่
ถือว่าตัวใหญ่อีหลีสุดยอด บุ้ย
น่ะ
โอ้ยเข้าป่าไปซะเอา ปลดไหมฮัม
เอา
เร็วๆไปปลดไปปลด
โอ้ย
เอาแม่ดึง
ดึงลงมาตัว
เอาดึงจังใดลูกมันกอมสิขาดมันเวียงงาใหม่ขึ้นป้าไปแล้วคน
โอ้
เอาไปปลดแล้วเร็ว
โอ้ย
พูดนะปลาคอ เร็ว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  ดึงขึ้นก็จะได้กอเบ็ดตัว
เอา ไปแล้ว เอา
ขี้กระเดียนยังบ่
ยังอยู่ หน่อยนึง
ปล่อยปล่อยเอา โอ้ยใส่ไม้ลูก ให้มันดินดินได้ไหมป่าจะได้กินเบ็ดดีๆตัว
แต่ฟังบีบบอกอุ้ย หาแนวมาปิดขี้กระเดียนเนี่ยล่ะ เออ
<laughs> เอาขี้ยาแม่ลูกเอาต้นยานะดึงต้นยาขึ้นโป๊ะโลด
ขึ้นเหนียวแม่งเดียว เออโหลดมี
<laughs> มันห่อนแดด โอ้ยแน่นแม่นแถววะ
อ๋อ ไป
หนาโพดดอก <laughs> ทุน
เอาไปเอาไปลูกๆ เอา
มา
บ่ตุกบ่ติกเลยอะ
ใจเย็นๆนั่นเห็นบ่มันสิลอยมา ย้ามมึงเผลอนั่นเนี่ยอย่าสะคิดผงนี่นะบ่มีพลาดดอกเสื้อแม่โลด กูมานั่งตกอยู่ดีบนมือกูย่างไปทั้งกูบ่ได้จักตัว กลับมานั่งตกของเก่านี่เอามือนั่นตกมือนั่นได้โลครึ่งอ่ะเนี่ยตกแตะมองเนี่ย ย่างไปย่างมากลับมาของเก่าว่าสิปุดเสือกไปทั้งหลุมอัน มองขี้หินเหงาใหญ่นั่นเห็นบ่น่ะมองหุ้มมันไม่ตายนะไปตกน้ำบุ้มลงไปปลาดูดด้วยนะปลาดูดด้วยนะ กอวะ โอ้ยปลาดูดดีอ่ะ ปลาดูดปลาดูดปลาดูด
ตัวใหญ่นะ
เดี๋ยวลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ พูดอะ โอ้ยปลาตอดเหยื่อกินดีมากพี่น้อง กินดีมากเลยค่ะนี่ดูดู
เอาอยู่เอาอยู่
เบิ่งทุนซอยกันนะพี่น้อง กินแล้วพี่น้องกินแล้วกินแล้วกินแล้ว ใส่แว่นจ้า
เออ
ใส่แว่นใส่แว่น
มานี่ เนี่ย
เออ เขาเรียกไซยาใจคนจนนะคะเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
กินพร้อมกันเลยเอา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  เอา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 ดึงหน้า มีแต่ใช้แว่นนะคะเพื่อนๆ
อีแม่ อีแม่ตัวใหญ่หนูกินเร็ว
เออเออ อุ้ยตกใจ
โอ้ย เอาขึ้นไปดูโอ้ตัวใหญ่นี่ เอา
เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ปลดปลาก่อนเด้อ